ดูทางเข้าสวนครับ เละมากมามา มามา มาได้ไหม มาม่อมมา เรียกละม่อมไม่กล้าข้ามครับไม่กล้าข้าม ม่อมมา ม่อมมาแล้วม่อมมาแล้วมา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 เดินมาเลยลูกเดินมานั่นแหละโอ้ดีมากลูกดีมากโอ้ยมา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 พาละม่อมมาเที่ยวครับ พาละม่อมมาละม่อมจะมาได้ไหม เดินมาลูกเดินมา เดินมา เดินข้ามมาเลยลูกเดินข้ามมา เดินข้ามมาเดินข้ามมาเร็วเร็วเร็วคนดีของพ่อเร็ว ม่อมจ๋า ม่อมครับ มาเลยลูกมา เก่งเก่งเก่งแล้ว เร็ว <laughs> ข้ามมาได้ไหมวิ่งเลยวิ่งมา วิ่งมา เร็ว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 มาได้ไหมน้ำแค่นี้เองมันน้ำไม่ลึกลูก น้ำแค่ตื้นๆเอง เร็วน้ำขังครับน้ำขังน้ำขังในบ่อในนี่ น้ำขังในถนนในที่เข้าสวนนะครับนะ นะ ละม่อมข้ามมาไม่ได้ครับละม่อมมาม่อม นะ ได้ไหม เป็นอะไรเป็นอะไรครับเป็นอะไรเป็นอะไร ตื้นๆเองนะ ก็เดินข้ามไปโน่นเป็นไรเราก็เดินข้ามไปโน่นนะ นะ ว้าย จะให้คาข้ามเหรอทำยังไงทำยังไง ทำยังไงทำยังไง ทำยังไงโอ้โห ละม่อมครับละม่อมครับละม่อมครับนะ ละม่อมครับจุ๊บจุ๊บไปไปเดินแล้วก็วิ่งไปเลย ไปไหนก็ไป ไป ไปเลย ดูสิจะไปได้ไหม ไป เดินลูกเดิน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 นำหน้าพ่อมามาเดินนำหน้า เดินนำหน้าไปเลยลูกเดินนำหน้าไปเลย เดินนำหน้าไป ไปไปเดินเดินเดิน เดิน เอาเดินเดินเดินไม่เอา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 ไปเดินเดินเดินนำหน้าพ่อไป เดินนำหน้าพ่อไปละมั่ม ม่อมเอ้ยโอ้มันแฉะมากเลยครับน้ำรถมันรถใหญ่วิ่งเข้า เดินเข้าไป เดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินไปไปเลยไปเลยเดินไป หยุดเช็คแงกอีกแล้วหยุดเช็คแงกอีกแล้วหยุดเช็คแงกอีกแล้วไปเดิน เดิน เดิน <laughs> เอากินน้ำเฉย เอ้ยดอ เป็นไรลูก เป็นอะไร เป็นอะไรครับเป็นอะไรโอ้โหอ้อนอ้อนอ้อนอยากให้อุ้มข้าม อ้อนนะครับอ้อนนะครับอ้อนนะครับตอนนี้ อ้อนนะครับไปเดินเดินเลย เดินเลยลูกเดินเลย เดินไปเลยครับเดินไปเลย นั่นแหละเดินไป เดินไป เดินไปลูกเราต้องเป็น หมาที่เขาเรียกว่าหมาพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะสู้ชีวิตแล้วเดินไปลูกเดินไป เดินไปลูกเดินไปเดินไปอีก เดินไปอีกลูกเดินไป ละม่อมเดินไป ละม่อมเดินไป ไปลูกไปเดิน เดินเดินเลยครับเดินพ่อตามตูดอยู่ไม่ต้องกลัวลูก ไปเดิน เดินไปไปเดิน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  โอ้ยละ ยังมาหยุดจอรอสิไปเนี่ย ฮะ ยังมาหยุดจอรอสิ ไปเดิน รถมันติดลูกรถมันติดเอา ถอยได้ที่ว่าเดินนาเดินนาว่าได้เอา โอ้ยคุณละม่อมเมืองนะครับเด้อ ไปแล้วพ่อไปแล้วนะ พ่อไปแล้วนะ <laughs> พ่อไปแล้วนะ พ่อไปแล้วนะ มา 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 ต้องกล้าลูกต้องกล้ามาเดินมา เดินมาร่องกลางมันมีให้เดินอยู่ลูกมา ร้อนแล้วร้อนแล้ว เดินมาลูกเดินมาลูกเดินมาเดินมา เดินมา มันต้องแข็งแรงลูกมันต้องแข็งแรงมันถึงจะหายเป็นขี้เลื้อนลูก มันต้องแข็งแรง ได้เห็นไหม น่าเห็นไหมโอ้ยใครว่าละม่อมไม่เก่งวะใครว่าละม่อมไม่เก่ง ใครว่าละม่อมไม่เก่ง เห็นไหมละม่อมเก่งละม่อมเก่งมาก ไปลูกไปเดินอ๋อ มาถึงตรงนี้ มานี่มา เดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่ลูก เดินมานี่ เดินมานี่ เดี๋ยวพ่อจะตกขอบบ่อเดี๋ยวตกบ่อตกบ่อลูกไข่ลูกไข่ตกบ่อลูกไข่ตกบ่อโอ้ย โอ้ยตึม โอ้ย เฮ็ดบาปครับกระดาษ มา เดินมาดิ เดินตรงมา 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 เร็ว เดินตรงมา เดินตรงมาเดินไปเดินไป เดินไป เดินไป นำหน้าไปเลย มีแต่บ่อ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว จะไปไหน จะไปไหน มัม มัมเอ้ย จะไปไหน โอ้ ไปฉี่ มานี่มา มานี่มา มานี่แล้ว เดิน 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 เดินนำหน้าพ่อ เดินนำหน้าพ่อไป เดินนำหน้าพ่อไป เอา เดินนำหน้าพ่อไป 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 แต่ก่อนเป็นลานปูนนะครับตรงนี้ พอรถวิ่งไปวิ่งมาเยอะๆ โอ้ หน่อไผ่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะต้องตัดเอาหน่อไผ่ไปกินละ โอ้ นี่ก็มีอีกหน่อหนึ่ง โอ้โห ผมปลูกไว้ประมาณ 5-6 กอนี่แหละครับ ไป เดิน ไปเดิน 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 เดิน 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 ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ โอ้ย อันนี้เพียบเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าหน่อนะครับนะ ไป เป็นที่จอดรถของเขา ไป เอาเข้าในสวนไม่ได้ รถมัน ฝนมันตก โอ้ กอนี้ก็เยอะเหมือนกันครับ กอนี้ กอนี้กี่หน่อ โอ้ โดนขโมยไปด้วยก็มี อันนี้เหลือหน่อเดียว วันนั้นทำไมเห็นอยู่สี่ห้าหน่อ อ๋อ ครับ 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 หันมามองแล้ว ร้อน เขาร้อนหนัก อันนี้เหลือกี่หน่อเนี่ย อันนี้เหลือกี่หน่อเนี่ย อันนี้เหลืออยู่ โอ้ มีรอยมาตัดเอา อ่ะ เหลืออยู่สองหน่อ สามหน่อ ไปเดิน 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 เดิน เดินเลยลูก เดินเลย เดิน นำหน้าไป นำหน้าไปเลย นำหน้าไปเลย นำหน้าพ่อไป นำหน้าพ่อไป ไป โอ้โห กล้าลุยน้ำแล้วครับ นำหน้าพ่อไป นำหน้าพ่อไปเลยลูก นำหน้าพ่อไปเลย ไปตรงไหน ไปตรงไหน ไป ไป เดินไปเลย ลุยน้ำไปเลย ลุยไปเลย โอ้ ลุยไปเลย ลุยไปเลย ไป ไปเดิน กล้าเดินลุยน้ำแล้วครับ กล้าเดินลุยน้ำแล้ว เดี๋ยวค่อยอาบน้ำลูก แดดออกแล้ว สองแสบไปไหนแล้ว สองแสบไปไหนแล้ว ปั๊บ โอเคครับ มาถึงละ มาถึงที่ละ ที่หมาย มาถึงที่หมายละ สองแสบรอละ ปั๊บ โอเคนะครับนะ สวัสดีครับ